เอาละครับผมมีการประกาศข่าวนะครับผมอัปเดตนะเป็นการไลฟ์สดนะครับฉลองครบรอบ ห้าจุดห้า ปีนะครับผมเรามาดูเนื้อหากันนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับผมก็คือเตรียมฉลองเลยนะล่าสุดโอกาส premiere นะครับผมเป็นคลิปนั่นเองนะครับผมไม่ใช่การไลฟ์สดนะน่าจะเป็นคลิปที่อัดมานะครับผมแนะนำข่าวสารเร็วๆนี้รายการมีกำหนดประมาณ หก นาทีแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเขาไม่มีประกาศตัวใหม่ กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนและมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับ ไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวเข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมเนื่องจากว่ามันมีการประกาศการไลฟ์สดนะครับที่เป็นการเปิดคลิปนะน่าจะรายละเอียดเกี่ยวกับ อีเวนต์ ห้าจุดห้า ปี ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างหมายถึงว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับผมน่าจะเป็นรายละเอียดนั่นเองนะฮะแล้วก็ ในตัวของเนื้อหาเนี่ยจะไม่มีการประกาศตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมดังนั้นเขาก็บอกแล้วว่าไม่มี spoil ตัวใหม่นะจ๊ะเออนะครับผมแต่ทีนี้คลิปนี้ผมก็เลยเอามาเป็นประเด็นแล้วก็เป็นจุดสังเกตนะครับผมรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ในช่วง ห้าจุดห้า ปีน่าจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในคลิปนี้นะจุดสังเกตแรกให้คุณดูจาก อีเวนต์ตรงนี้นะครับผมแต้ม battle นะโดยปกติตรงนี้นะครับผมถ้าคุณสังเกตดีๆนะมันจะเริ่มในอีก ยี่สิบสาม นะครับผมหมายความว่าปกติแล้วนะครับผมมันจะมีการปรับ ทุกการมีตัวละครใหม่เพื่อนๆเข้าใจไหมเออนะครับผมถ้าเกิดมีตัวละครใหม่เข้าเนี่ยมันจะทำการปรับ ตู้นี้นะครับผมขอไปนะครับปรับแคมเปญตรงนี้นะซึ่งเขาจะปรับในวันที่ ยี่สิบสามหมายความว่ามันจะมีตัว Regent ใหม่เข้านั่นเองนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็สิ่งสำคัญคือ Regent นะครับผมจะหมดในวันที่ ยี่สิบสาม แท็บ นี่ครับผม Regent ในส่วนของบัตรดำนะถ้าเกิดสมมุติว่าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมไม่มีตัวใหม่จริงๆเนี่ยบัตรดำจะไปตกอยู่กับตัวอะไรนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเป็น Regent ใหม่นะครับมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เลยน่าจะเป็นรุจิที่เป็น Regent ใหม่นั่นเองครับอาจจะเป็นรุจิที่เข้ามาตัวเดียวก็ได้นะโอ้นะครับผมทีนี้อ่ะพี่ต้นแล้วเขาประกาศบอกว่ามันไม่มีตัวใหม่คืออะไรในการประกาศในไลฟ์นะก็ในไลฟ์นั้นมันไม่มีตัวใหม่ไงแต่มันอาจจะมี spoil ไงครับผมอาจจะมี spoil ตัวใหม่ในเอ่อเป็นรูปหลังจากนั้นในเพจก็ได้นะครับผมอันนี้อยากให้เพื่อนๆลองคิดดู ทีนี้แล้ว อี เอ็กซ์ ใหม่ในความคิดพี่ต้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมจะอ้างอิงจากตรงนี้นะครับผมอ้างอิงจากว่าปกติแล้วนะครับผมมันจะเป็นธีมอะไรดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดู information ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผมว่าเขาจะประกาศเรื่องธีมงานหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามนะถ้าเขาประกาศเนี่ยเราจะคาดเดาได้ว่า อี เอ็กซ์ จะเป็นตัวอะไรนะครับแต่เอาข้อมูลที่มีตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าเรายังไม่รู้ธีมใช่ไหมเราก็ต้องมาดูว่าอ่าถ้าสมมุติว่าจะวิเคราะห์จาก อี เอ็กซ์ เก่าๆที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาจากอะไรนะครับผมผมยกตัวอย่างอย่างแชงก่อนแชงเนี่ยเข้ามาตอนที่เขาฉลองเป็นธีม movie นะครับ Regent ที่มีการเข้ามาในช่วงนั้นนะครับผมจะเป็น movie ทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็ อย่างอุตะก็เข้ามานะครับผมพออุตะเข้ามาเนี่ยเลยทำให้เรารู้ว่าแม่งเป็นแชงแน่นอน หรืออย่างจะเป็นช่วงคิสลอก็ตามนะครับผมคิสลอเนี่ยเป็นธีมตอนนั้นเป็นบุกถล่มโอนิงาชิมะแล้วนะครับเรียกว่าเป็นช่วงไคลแม็กซ์นะครับแล้วก็ธีมงานเป็นนิกะด้วยดังนั้นตัวที่สองก็จะเป็นนิกะไงโอ้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นอย่างตัวเก่าๆนะอย่างเพื่อนลองวิเคราะห์นะครับผมอย่างอาคาอินุเนี่ยเอ่อทำไมถึงเป็นอาคาตอนนั้นคนบางคนเนี่ยคำนวณถูกด้วยว่าเป็นอาคานะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นมันมีอีเวนต์ตีบอสเข้ามาและเป็นอีเวนต์สามพลเรือเอกเว้ยก็เลยทำให้เราทำนายได้ว่าน่าจะเป็นอาคาอินุครับผมทีนี้ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้มี Regent ใหม่เข้ามาจริงๆและเป็นรุจินะครับผมถ้าเป็นรุจิจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มเข้ากับธีม ห้าจุดห้า แล้วนะครับผมดังนั้น ถ้าเป็นรุจิผมจะคิดว่าตัวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นพวกทหารเรือก็เป็นได้นะครับ อี เอ็กซ์ นะอาจจะเป็นทหารเรือก็ได้เช่นพวกคิซารุที่เขาเปลี่ยนชุดแล้วถูกไหมเออมันจะไม่ใช่ชุดสีเหลืองแล้วมันจะเป็นชุดสีทองทองแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นคิซารุก็ได้มีความเป็นไปได้นะครับผมเออนะทีนี้มีคนตั้งถามว่าพี่แล้วแชงคามุสริเนี่ยมันมีโอกาสหรือเปล่าเออนะเพื่อนๆคิดว่ามีโอกาสไหมส่วนตัวผมมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะแอนิเมชันขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็ต้องเอามาขายกับตัวเกมเช่นกันแต่อยากให้เพื่อนลองคิดอย่างนี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดมันจะเป็นแชงจริงๆเนี่ย ผมแค่จะบอกว่าปกติแล้ว อี เอ็กซ์ ที่มันจะมาคู่กันในช่วง ห้าจุดห้า ปีเนี่ย มันจะมาในลักษณะธีมเดียวกันนะครับผมเช่นทหารเรือหรือบุกถล่มโอนิงาชิมะหรือว่าจะเป็นเกาะ Egghead นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่า อี เอ็กซ์ ตัวแรกที่มาเนี่ยมันเป็นเรื่องของสี่จักรพรรดินะครับผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือเป็นกัปตันคิดร่างใหม่ก็ได้นะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นแชงเว้ยเออผมอยากตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวละคร เอ่อแรกมามันไม่ใช่อย่างเงี้ยหรือว่าอย่างรุจิมาแล้วมันเป็นธีมทหารเรือเป็นธีมรัฐบาลโลกแล้วเนี่ยผมยังคิดว่าแชงก็ยังห่างไกลนะครับผมดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถามว่ามีเป็นมีความเป็นเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นคิซารุแล้วก็มาเป็นแชงมันก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ผมแค่มองว่าคิซารุแล้วมาเป็นแชงเนี่ยธีมมันไม่ได้นะครับผมนอกจากว่าเขาจะทำให้คิซารุนะครับผมอยู่ธีมรัฐบาลโลกก็จริงอยู่ธีมเอ็กเฮดจริงแต่ว่าแชงแม่งเป็นธีมอื่นเลยก็เป็นไปได้ฉลอง พันล้านพันห้าร้อยล้านดาวน์โหลดอะไรเงี้ยแล้วมาเป็นแชงคามุสลิก็เป็นไปได้นะครับผมเออดังนั้นจุดสังเกตผมอยากให้มองตรงนี้ดังนั้นคลิปนี้ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังไม่ได้มาสรุปว่ามันน่าจะเป็นตัวอะไรนะครับเออนะครับเพราะว่าเออมันก็เดาค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ผมคิดว่ารุจิเนี่ยยังไงก็มาแน่นอนและยังมั่นใจว่ารุจิส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะเป็นรีเจนใหม่มากกว่าตัวละครระดับ Extreme นะครับเออนะนี่ก็เป็นจุดสังเกต เอ่อคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่ดองเพชรกันไว้ตอนนี้นะครับผมก็ต้องข้ามศพรุจิไปก่อนนะครับผมแล้วก็ อี เอ็กซ์ ก็ต้องรอกันนะครับยังไงเรารู้แน่นอนนะครับช่วงประมาณสิบสิงหานี้น่าจะรู้แน่นอนว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ จะเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญคืออยากให้คุณรอดูไลฟ์สดวันที่ยี่สิบสองว่าเขาจะประกาศเรื่องอะไรบ้างนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องธีมงานหรือว่าคอนเซปต์อะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นแหละครับมันจะบ่งบอกได้ว่า อี เอ็กซ์ ของเขาจะเป็นอะไรในช่วง ห้าจุดห้า ปีเขาจะมีคำใบ้แน่นอนอย่างนั้นรอดูกันเลยวันที่ยี่สิบสองนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าสงสัยอะไรหรือมีความเห็นแบบไหนลองคอมเมนต์เข้ามาบางคนอาจคิดว่าเป็นหนวดดำกับแชงก็เป็นไปได้นะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ